สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกันหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาวันนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน พศ 2568 มาอัปเดตกันนิดนึงนะครับ เมื่อวานนี้ราคาในส่วนของคณะกรรมการออกมาประมาณเกือบ 20-30 คันเลยนะครับ และที่สำคัญผมบอกเลยราคาซื้อได้แน่นอนเพื่อนยาง 4 ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นปี 21 นะคันนี้ขายที่400,000ต้นเองเพื่อนนี่นะ สวยมากนะครับแล้วเป็นสีบรอนซ์เงินแล้วครับรถเอามาปรับลดราคาให้โอ้ผมบอกเลยหลายคันมากๆเพื่อนๆมาดูกันนะว่าแต่ละคันเนี่ยนะครับที่ผมจะพาเดินดูมันมีราคาแทบทั้งหมดนะครับอย่างคันที่ผมแจ้งเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะ 429,000 โอ้โหเพื่อนเอ๋ยปี21โคตรหล่อสวยมากอะ อย่างคันนี้เพื่อนๆเพิ่งราคาเพิ่งออกนะครับเมื่อประมาณ6โมงเย็นๆเมื่อวานนะครับรีบมาเลย 9960 ใครหาอยู่แคป เป็นหน้าหมูป่านะเพื่อนและที่สำคัญคือเลขไมล์แค่ 80,700 กว่ากิโลขายแค่ 339,000 ราคานี้เป็นราคาขายส่งในส่วนของลานประมูลนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเผื่อใครหาอยู่นะเนี่ย ลายคันไปเลยเพื่อนไปดู แล้วก็กลุ่มรถที่เป็นปี 23 นะครับ 2.4 Entry เกียร์ธรรมดาสีบรอนซ์เงินมีอยู่ 5-6 คัน เลขไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นอย่างคันนี้ 76,000 ขายแค่ 439,000 เนี่ย 439,000 เพื่อนเนี่ยคันเนี้ย โดดมาก แล้วรถตู้หน้ายาวนะครับเป็นรถที่มีการแต่งเบาะ เป็นเบาะ armchair แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ปี 20 นะครับและที่สำคัญคือแต่งล้อมงล้อแม็กมาให้ครบเลยภายในก็จะมีเครื่องเสียง เปลี่ยนแต่ไม่ได้แบบ full option นะเพื่อนนะแต่ว่าราคาซื้อได้ครับปี 20 เกียร์ออโต้เลขไมล์แค่ 34,000 อย่างคันนี้ขายแค่ 1,139,000 แล้วก็อีกคันหนึ่งย้ำนิดนึงนะเพื่อนนะเผื่อใครหาหน้ายาวเกียร์ออโต้เนี่ยเอาไปใช้งาน นะครับอย่างคันนี้ก็ไม่แค่332,000 กว่ากิโลขายราคาเดียวกันเลย 1,139,000 ครับแต่งไม่เหมือนกันเลยนะครับสวยงามมาก แล้วก็ อีกคันนี้แต่ง armchair แต่ไม่ได้ใส่เป็น ล้อแม็กนะเพื่อนนะเป็นปี 20 เหมือนกันนะครับไมล์ 71,000 ขายอยู่ 1,099,000 อย่างเงี้ยเห็นไหมสวยๆแล้วก็คันนี้เพื่อนเผื่อใครเอาไปทำ รถบ้านนะนี่เขาแต่งมาแบบเฉพาะกล่องนี้เป็นแสนนะเพื่อนภายในนี้จะเป็นเปิดได้3ทิศทางนะครับเปิดด้านท้ายและด้านข้างได้เนี่ยแล้วก็มีตัวลากจูงโอ้โห แล้วที่สำคัญคือเป็น4ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้เพื่อนๆ เนี่ยคันนี้ ติดในส่วนของกันชนเป็นกันชนนะครับเป็นกันชน4 wheel มีไฟตัดหมอกนะเห็นไหม มีลูกเล่นให้แต่ไม่มีวินแค่นั้นเอง 449,000 เพื่อนไม่ 93,000 ปี 21 2.4 Entry โอ้โหโดนมาก แล้วก็ Honda Accord ตัวนี้เป็น EHEV นะเพื่อนนะ เนี่ยเป็น 2.0 EHEV เป็น EL Plus แล้วด้วยนะครับ ราคาดี ตัวนี้เป็นหน้า Gen 10 นะ สวยมากนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 899,000 เพื่อนๆคันนี้เลขไมล์แค่ 88,000 นะ ปี 22 อ่ะ เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่ราคาเพิ่งออกเมื่อวานเองนะครับ เนี่ยเวลาตอนเย็นก็คือเนี่ยรีบมาอัปเดตให้สวยมากเผื่อใครหา และที่สำคัญเพื่อนๆ อยู่ด้านหน้าผมนี้ใครหาสีเอ้ยแคปยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้ บอกเลยราคาเล้ามากอ่ะมาดูก่อนทะเบียนนี้ เดี๋ยวผมทำรีวิวให้ 7319 เนี่ยคันนี้ 7319 เป็นหน้าหมูป่า แล้วรถเป็นปี 20 นะเพื่อนนะ เลขไมล์อีกแค่ 157,000 กว่ากิโล ขายแค่ 449,000 ราคาดีนะครับ เป็น 2.4 Entry นะเกียร์ออโต้เพื่อนเผื่อใครหา เดี๋ยวผมเอามาทำวิดีโอให้คันนี้ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันครับเพื่อนคันนี้อยากนำเสนอมากๆ ก็เป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แล้วเป็นรุ่น 2.4 Entry เพื่อนไมล์แสนหน่อยๆ แต่ราคา 559,000 ครับเพื่อน 559 ไมล์เลขไมล์แค่ 110,700 กว่ากิโลเพื่อนดู ปี 20 นะครับ 559 ครับ น่าสนใจไหม เป็นหน้าหมูป่า บอกเลยว่าราคานี้เป็นราคาแบบ ถ้าเป็นลานประมูลผมบอกเลยแตะไปเลข 6 นู่นนะครับอ่ะมาดูในส่วนของรถเก๋งขนาดเล็กก็คือเป็นVios 1.5 คันนี้ปี 20 ขายอยู่ที่ 319,000 เองเพื่อนสภาพคงหน้าหลังเดิมหมด ผมทำรีวิวไว้เมื่อวานนะ เผื่อใครหาอยู่เนี่ย เป็นสีขาวปี 20 รถเดิมมากกันเพื่อนนะครับ ไมล์ 103,000 กว่ากิโล เป็น 1.5 N ที่ปี 20 เนี่ย ใครอยากได้รายละเอียดทักมา แล้วก็คันนี้กลับมาจาก น่าจะเอาไปนะครับ ดูช่วงล่างนู่นนี่นั่นนะครับ เพื่อที่ปรับสภาพมาให้เราซื้อเป็น 2.4J นะครับ ผมเคยทำวิดีโอคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ แล้วเป็นแคปออโต้เลขไมล์แค่ 85,000 กว่ากิโลขายอยู่ 379,000 นะครับ เนี่ยเป็นตู้เปิดนะครับ ด้านข้างนี้ด้วย ท้ายได้ด้วย อ่ะเปิดได้ด้วย นี่เพื่อนๆดูภายใน นี่ครับ สวยมาก รถเดิมมากเพื่อนคันนี้ผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับ เผื่อใครอยากได้รายละเอียด เนี่ยไมล์แท้ๆเลย 85,000 379เพื่อนซื้อได้ครับซื้อได้นะครับ เนี่ยเผื่อใครหา แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เพื่อนๆคันนี้ ลูกค้านะครับ ไฟแนนซ์ไม่ผ่าน เป็น 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ปี 20 เลขไมล์แค่ 68,000 กว่ากิโล ใครเห็นแล้วแคปหน้าจอได้ 9313 ขาย 569,000 เพื่อนๆ ไมล์ 68,000 นะย้ำเป็น 2.4 Entry ยกสูงเกียร์ออโต้ครับ นี่นะครับ ย้ำเลย คันนี้ติดจองไปแล้ว 499 นะครับ ปี 22 เป็น 4 ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้รถจะเข้ามาเรื่อยๆนะ รุ่นนี้เพื่อนๆสวยมาก รถเดิม อ่ะ ไปต่อเลยครับ ในส่วนของ 4 ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา โอ้โห ใครเห็นเซตนี้เนี่ยครับ รถสวยมาก เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนๆเนี่ยแนะนำเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นรุ่น 2.4 Entry สีบรอนซ์เงินสวยมาก ปีแล้วรถเนี่ยเป็นปี 21 นะครับ ขาย 429,000 เนี่ย 9324 เผื่อใครหาอยู่นะครับ เผื่อใครเพิ่งเห็นวิดีโอเนาะ ไมล์ก็ 110,000 กว่ากิโลเพื่อน ผมทำคลิปไปแยกไปแล้ว ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ แล้วก็เป็นคันนี้เป็น 4 ประตูเตี้ย 9314 4 ประตูเตี้ยนะครับ เป็น 2.4 Entry นะครับ ไมล์ 180,000 เป็นเกียร์ธรรมดาปี 21 ขายอยู่ที่ 400,000 กับ 9,000 เพื่อนๆ นี่ สวยมาก ราคาดีครับ ปี 21 ด้วย แล้วก็ในส่วนของคันนี้ 489,000 คันนี้ติดจองอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไร ในส่วนของรถตู้คันนี้หน้าสั้น 3.0 ดีเซลตัวเกียร์ธรรมดาติดจองเรียบร้อยครับ ก็รอไฟแนนซ์ผ่านก็เอากลับบ้านได้เลย แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเซตในส่วนของเจ้าตัวคันนี้ให้ ก็คือเป็น Ford Ranger นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด แล้วที่สำคัญคือนู่น เป็นห้องเย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ 2 คันเลยนะครับ มีอยู่แค่ 2 คัน ราคา 200,000 กับ 219,000 คันนู้น เดี๋ยวแยกไว้ให้นะครับ วันนี้แหละนะครับ เป็นรถตู้เย็นทรงสูงประมาณ2เมตร30ได้นะครับ ดูจากสายตานะเพื่อนเนี่ยภายในจะเป็นแบบนี้ นี่ รถเนี่ยผมบอกเลยใช้งานต่อได้เลย เพื่อนห้องเย็นใช้งานได้ปกตินะครับ นี่อ่ะลุยต่อเลยในส่วนของคันนี้เพิ่งเข้ามาครับเป็น 2.5 ไฮบริด 2.5 ไฮบริดนะครับ 2548 ขายแค่ 869,000 สีบรอนซ์เงินสวยมาก ไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะเพื่อนนะ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ปี 21 ไมล์ 61,000 คันนี้ 61,000 โอ้โห เนี่ยเอาไปเลยเพื่อนๆ 869,000โคตรถูก แล้วก็กลุ่มกระบะแคปที่เป็นเลขไมล์ต้นไมล์หมื่นต้นๆอย่างคันนี้ไมล์ 25,000 469,000 ปี 23 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เนี่ยสวยๆเลยเผื่อใครหารุ่นใหม่ๆนะ แล้วก็คันนี้ราคาออกแล้วนะครับ เมื่อวานวันก่อนทำราคาทำรีวิวไปแล้ว คันนี้ขาย 359,000 นะครับ เป็นหน้าปี 20 ก็คือโฉมสุดท้ายของปี 19 เพื่อนเป็น 2 2.4 Entry เกียร์ธรรมดานะครับ ไมล์ 67,000 กว่ากิโล 359,000 ราคาดีครับบอกเลยเอาไปใช้งานได้เลย นะครับ แล้วก็ได้เป็น ตัว วางบันไดไม้เผื่อใครเอาไป ต่อยอดได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูภายใน นี่ นะครับ นี่ เพื่อนๆดู สภาพดูดีมากเพื่อนแล้วก็ที่สำคัญ เดี๋ยวผมดวงให้ดู เลขไมล์เนี่ย 67,000ของจริงนะครับ ใช้จริง นี่ครับ แคปเปิดได้ แล้วก็ มาเอาเซตนี้ก่อน เนี่ยคันนี้ 219,000เฉพาะตู้ก็คุ้มแล้วเพื่อน ตู้เย็นนี่ทำเกือบ200,000นะตู้หนึ่ง ไม่ธรรมดานะเพื่อนนะ แล้วก็ได้หัวเจ้าตัวฟอร์ดไปด้วย คันนี้เรียกไม่200,000หน่อยๆ 210,000 เอ้ย201,000ครับ เกียร์ธรรมดาปี21เดี๋ยวผมทำแยกวิดีโอไว้ให้เลยวันนี้นะครับ แล้วก็ Honda Accord สีดำคันนี้ 9012 นะครับ เป็นอีกหนึ่งคัน เป็น 2.0 eHEV เป็น EL พัดปี 21 คันนี้เลขไมล์200,000กับ3,000 ขายอยู่ที่ 829,000 829 คันนี้ Gen 10 นะ แล้วก็ Altis คันนี้เพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ เป็น เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่ง9716 เลขไมล์41,000เพื่อน ปี 20 คันนี้ 499 ครับ 41,000 499 รถปี 21 สวยๆเลยเผื่อใครหาอยู่ นะครับรถปี 20 ปี 20 ครับโทษทีปี 20 นะคันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งคันที่ทำแคมเปญนะครับ คันนี้600,000กับ9,000เองเพื่อนเอ้ย 2.0 นะครับ 2.0 เบนซิน แคมรี่ แล้วก็รถเป็นปี 19 นะครับเป็นปี 19 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ 160,000 กว่ากิโล ทำราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้600,000กับ9,000 โคตรถูก ผมบอกเลยปี 19 ปกติเขาขายกันอยู่นู่นเลย 679เลยพุ่มประมาณนั้นเลย 699 ประมาณนั้นเลย ราคานี้ที่ผมแจ้งไปไม่มีแวตนะครับสำหรับคนที่ซื้อสดนะครับ ไปต่อเพื่อนดู 3086 คันนี้เป็น หน้า 19 20 นะครับ ลงเป็น 19 นะ 2.4J plus นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ 469,000 469 คันนี้ <coughs> เผื่อใครอยากได้ อีกหนึ่งคันเพื่อนๆดู ผมทำรีวิวไปเมื่อวาน เพื่อนๆสอบถามมาเพียบเลย ใครได้ไปโคตรคุ้ม 6043 คันนี้ ความสูงประมาณ2เมตร30 ได้เพื่อนผมยืนเทียบไปแล้ว 429,000 นะครับ เป็น 2.4 Entry นะครับ เป็นตอนเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นตู้ทึบแล้วมี ใส่เป็นล้อผ่าเรียบร้อยเพื่อน เกียร์ธรรมดาปี 23 73,000 กว่ากิโล 429,000 ใครได้ไปโคตรคุ้ม คันนี้นะ เอาไปเลยเพื่อมีคันเดียว นะครับ 429 ส่วน CRV คันนี้ โอ้ สวยเพื่อน 2.4 ES ครับ 4x4 นะครับ ไม่แค่ 61,000 กว่ากิโล ขายอยู่ที่ 879,000 เนี่ยคันเนี้ย นะครับ เป็นเบนซินนะ เป็นเบนซินนะครับคันเนี้ย เนี่ย 879 แล้วก็มี โอ้โห คันนี้ปี 20 เท่าไหร่เอ่ย 21 ครับ เทอร์โบเพื่อน 1.5 EL Turbo ไมล์140,000คันนี้ขายอยู่ที่ 639,000 สีดำใครหาอยู่ทักมาได้เลยคันนี้นะครับ ราคาออกเมื่อวาน เอาไปเลย 639 นี่ สวย ๆ เลยสีดำ 1.5 เทอร์โบ แล้วก็มีอีกคันนี้ราคาออกแล้ว โอ้รถสวยมากคันนี้ 2981 คันนี้เป็นแคปออโต้นะเพื่อนๆหน้าหมูป่า แล้วได้เป็น ตัวกระจกนะครับเอ้ยไม่ใช่โครเมียม น่าจะโครเมียมนะครับ เนี่ย2981 ดูดีนะครับ คันนี้เลขไมล์แค่ 78,000 กว่ากิโลเดี๋ยวผมจะเอามันออกไปรีวิว 429,000 ราคาซื้อได้เพื่อน 2.4 Entry Auto ปี 22 ได้ปี 22 นะครับ เนี่ยคันนี้เอาไปเลยนะครับ 429 เพื่อน 429 แล้วก็คันนี้ปี 22 เหมือนกัน 479 เห็นไหมมีตัวเทียบแล้ว เพราะฉะนั้นคันแรกน่าดูดีกว่า แต่คันนี้ไม่32,000 479 แล้วก็ Altis เนี่ยจะมาเข้ามาอีกพอสมควรนะเพื่อนนะ Altis คันนี้ปี 21 ขายอยู่ 535 3ไม่37,000เพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ว่าจะเอา 499 หรือจะเอา 539 เออหรือ 535 นะครับ เนี่ยคันนี้ปี 21 แต่ว่าปี 20 ผมขายอยู่แค่ 499 คันหนึ่ง แล้วก็คันนี้เพื่อนๆเป็น อีกหนึ่งคันนะที่เป็น เนี่ยครับ เป็นตู้ทึบนะครับ ตู้ทึบ ไมล์92,000ขายอยู่400,000 439เพื่อน439,000นะครับ คันนี้ปี 23 เป็น Entry 92,000ความสูงก็ประมาณเมตร90ได้นะ เนี่ย แล้วก็หน้า 19 หน้า 19 เพื่อนนี่ 2.4J Plus ปี 19 เกียร์ธรรมดา คันนี้รอราคานะครับ ยังไม่ออกผมว่าน่าจะ 300,000 ต้นๆ หรือว่า ประมาณ 300,000 ต้นนะครับ ขายไม่แพง แล้วก็คันนี้เป็น 2.4 Entry เกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์97,000 กว่ากิโลขายอยู่ที่ 339,000 โอ้ยพระเจ้าเว้ย แล้วก็ มาแล้วในส่วนของ 1.0V Turbo คันเทอร์โบ Honda ครับ City ครับ 22 คันนี้ปี 22ในไมล์ อยู่ที่ 110,000 กว่ากิโลขายอยู่ที่ 679,000 สดก็ได้ไฟแนนซ์ก็ดีและ NLR ครับ 639,000 ไมล์ 207,000 270,000 เกียร์ธรรมดาปี 21 เนี่ยคันนี้ยังว่างตอนนี้นะรถสวยมาก สภาพพร้อมใช้งานแล้วเป็น4ล้อเล็กไม่ติดเวลาป้ายเขียวเล็กนะครับ เอาไปวิ่งงานได้เลยเพื่อน ต่อเลยครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆช้าก็เห็นไหม ลานประมูลมาเอาอีกแล้วครับ ไปแล้วครับ <laughs> เราจะทันกันไหมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลานะเพื่อนนะ ดู นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยไปดูว่าเขาเอารุ่นไหนไป โอ้โหคันที่ผมรีวิวเมื่อสักครู่เพื่อน โอ้โห เนี่ย จะไปแล้วครับจะไปแล้วครับ โอ้โหเนี่ยความไวของ ใครไวใครได้ครับนี่คือต้นน้ำของรถมือสองครับนี่คือเขากำลังจะเตรียมรถไปแล้วเพื่อนเผื่อใคร หาอยู่รีบเลยอะมาอัปเดตกันต่อเลยเพื่อน ในส่วนของ Civic คันนี้ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ คันนี้ นะครับ 679,000 เป็น 1.5 เทอร์โบปี 22 ไมล์ 80,000 รีบๆเอานะครับเผื่อมันไปก่อนเพื่อนเนี่ยเห็นไหม เขาเลือกรถกันแล้ว แล้วก็คันนี้ Vios คันนี้ ขอผ่านก่อนนะครับยังไม่มีข้อมูล อ่ะในส่วนของคันนี้ก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็น เลขไมล์แค่หลักหมื่นนะ คันนี้ไมล์แค่ 18,000 กว่ากิโล 2.4 Entry เกียร์ธรรมดา 469,000 เพื่อนๆเนี่ยสวยๆเลย แล้วก็ City Turbo มาอีกหนึ่งคัน คันนี้ยังราคายังไม่ออกครับเป็น 1.0 เป็น SV นะปี 22 ไมล์ 19,000 ปี 190,000 นะครับรอราคาคันนี้ แล้วก็คันนี้ นี่ 8518 โอ้โหเพื่อน 349,000 2.4 Entry นะครับเกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์ 120,000เนี่ยสภาพสวยๆอย่างเงี้ย349 ครับ เนี่ยเอาไปเลย เอาไปเลยแคมรี่สีขาวมุกเป็น 2.0G ปี 19 คันนี้ไมล์ 140,000 649 ครับ 649,000 คันนี้ 2.0 สีขาวใครหาอยู่ เอาแล้วครับ ผมจะขายทันไหม <laughs> 9965 อีกหนึ่งคันเพื่อนๆคันนี้ 329,000 สวยๆเลย 2.4 Entry เกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์แสนกับ 7,000 คันนี้ 329,000 โอ้โห มาเอาไปใช้เลยเพื่อนก่อนที่มันจะไปลานก่อน แล้วก็คันนี้ผมเคยทำปี 21 นะ เคยทำนี่อยู่ราคาแค่ 599ไปคันนี้ นะครับ เป็นคลอสนะ 1.8 ธรรมดานะครับ โอ้โห เอาละครับ ใครไวใครได้ครับ ลานไวลานก็เอาได้อะ อัปเดตสีขาวแต่ไม่ใช่คันนี้ที่เข้ามาปี 21 ขายอยู่แค่ 600,000 กับ 9,000 สีขาวมุก 1 คันที่เข้ามาใครอยากได้รีบแจ้งเลยครับวันนี้ไปแน่ไม่ผมก็ไม่ลูกค้าผมก็ลูกค้าคนอื่น ไปแน่นอน อะ ไปต่อนะเพื่อนๆไปต่อโอ้โหเห็นไหมนู่นลานเขาจิ้มรถแล้วครับ อ่ะมาดูอีกหนึ่งคันคันนี้ 369,000 นะครับ 369,000 คันนี้ปี 21 นะ 2.4 Entry มีคอก นะครับไม่แค่ 63,000 กว่ากิโลผมทำคลิปไว้แล้วคันนี้ 369,000 ปี 21 อ่ะเผื่อใครอยากเอาไปใช้งาน แล้วก็คันนี้ขายแล้วนะครับมีคันนี้ขายไปแล้วนะครับ 300,000 กว่าเหมือนกัน แล้วก็คันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพลาลอยอ่ะเพื่อนๆเป็น cargo box เพลาลอยและความสูงประมาณเมตร60ได้ คันนี้ ราคามีนะ 399,000 คันนี้ไม่แค่แสนกับ 4,000 เอง 2.4 NT ปี 22 เผื่อใครสนใจทักมาเลยครับวันนี้ เป็นเพลาลอยนะขออนุญาตเป็นเพลาลอย เนี่ยอัดได้เลย4 ตันครับเพลาลอย แล้วก็ในกลุ่มของรถบ้านเพื่อนๆนี่ อินโนวาครับอินโนวา คันนี้ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะ679,000นะคันนี้679ไม่170,000ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนี่ย เผื่อใครเพิ่งเห็นวิดีโอผมนะก็ทักเข้ามาได้เลย แล้วก็เป็น Altis 1.6G ปี 19 ไมล์แสนกับ 5,000 คันนี้ราคาเพิ่งออก 429,000 สภาพดีมาก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมทำคลิปให้คันนี้ แล้วก็คันนี้ราคาเพิ่งออกเหมือนกัน 9956 นะครับ เป็นปี 20 นะคันนี้ 2.4 Entry เกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์ 67,000 เอ้ย 62,000 กว่ากิโล ขายอยู่ 339 339,000 คันนี้ไปแล้ว ไฟแนนซ์ผ่านแล้วอ่ะคันนี้เพื่อนๆที่ผมแจ้งไปก็คือคันนี้ นี่คันนี้สีขาวมุก ไม่แค่ 90,000 กว่ากิโลใคร อยากได้คันนี้ <coughs> ยกมือขึ้นเลยครับเนี่ย ก่อนที่มันจะไปวันนี้ครับราคาเล้ามากปี 21 นะเพื่อน 609,000 เอาไปเลยครับสีขาวคันนี้ ผมทำรีวิวไปแล้วอันนี้ล้างแล้วสวยงาม กลัวไม่ทันไม่ใช่อะไร โอ้โห นี่อันนี้ปี 21 เหมือนกันแต่ขาย 639เอากำไร 90,000 เหมือนกันเพื่อนๆจะเอาคันไหนคันขาวหรือสีบอลเงิน เนี่ยคันนี้ 639แล้วก็คันนี้ <coughs> 9950 เพื่อนๆดูคันนี้นะ 329,000 เหมือนกันคันนี้เป็นปี 20 ครับ ไม่ 110,000 2.4 Entry โอ้โห มีแต่รถ ผมบอกเลยสภาพดีๆทั้งนั้นเลย ราคาซื้อได้เพื่อน ไม่ถูกไม่แพงผมบอกเลยก็เป็นราคาที่ส่งลานอ่ะ ส่วน Gen 10 โอ้โห 919 คันนี้ 919,000 ไมล์ 77,000 นะครับ เนี่ยคันนี้โคตรสวยเลย 77,000 2.0 HV Tech ปี 21 นะครับเนี่ย 919 เผื่อใครอยากได้ Fortuner คันนี้ รถเพิ่งเข้าเพื่อนยังเดี๋ยวถ้าใครสนใจแจ้งมานะครับคันนี้ผมดูราคาให้ไมล์แสนกับ2,000 2.4 เป็น Leader นะปี 23 คันนี้นะครับ เป็น Leader <coughs> เนี่ย มาอีกหนึ่งแถวครับเพื่อนโอ้โหผมจะทันไหมเนี่ยอ่ะ Gen 10 ครับเพื่อนๆอีกหนึ่งคัน 9240 คันนี้เป็น 1.5 EL Turbo ปี 19 นะ ไมล์150,000คันนี้ขายอยู่ที่ 839,000 839 อ่ะต่อเลยเพื่อน แล้วก็คันนี้ไมล์หมื่นกับ200กิโล10,200กิโลจริงๆ 469 คันนี้ปี 23 เป็นเกียร์ธรรมดา 2.4 Entry เพื่อนดู โอ้โห เอ้า Altis อีกหนึ่งคัน ใครดูให้จบนะครับ ในคลิปจะรู้ว่า เที <coughs> ยบราคาว่ารุ่นแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกัน 1.6G ปี 21 คันนี้ไมล์แค่ 52,000 ขายอยู่ 529,000 529 ครับ นี่เห็นไหมต่างกันนะ แล้วก็คันนี้ไมล์กับ14,600 กว่ากิโล เป็น cab นะครับ เป็น Smart Cab เกียร์ธรรมดา ปี 23 2.4 Entry 469,000 มาเอาไปเลยเพื่อนสองคันนี้ติดจองอยู่ 339 ไอตัว ยาริสแล้วก็เทอร์โบอันนั้น 369 นะครับ มาอีกใหม่อีกหนึ่งคัน MU-X 789 เดี๋ยวผมทำรีวิวให้คันนี้ แล้วที่สำคัญเป็นตัว Luxury ครับ Luxury นะเพื่อนๆ 1.9 Luxury แล้วเป็นปี 21 ไมล์120,000นี่ 4243 สีดำ เอาละสิ เนี่ยรถสวยๆกองอยู่ตรงนี้เพื่อน มาเอาไปใช้เลยครับ สวยมาก แล้วที่สำคัญตู้เย็นคันนี้ราคาออกแล้ว ใครหาอยู่ 3494 ก่อนที่ร้านจะเอาไปครับ ผู้เริ่มตาจะไหล ไม่ทัน 319,000 คันนี้ปีนี้เพื่อนๆดูนะ ได้ล้อผ่านะครับคันนี้ได้ล้อผ่ายางเป็นแม็กซีดและเป็นตู้เย็น cargo box หายาก 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 20 ไมล์163,000 กว่ากิโล เนี่ยเอาไปเลยเพื่อนเนี่ยคันนี้ รีบๆเลยเดี๋ยวลานเอาไปก่อน แล้วก็คันนี้ รายละเอียดยังไม่มารถเพิ่งเข้าเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่งแต่ไม่มีหลายคันอย่างที่ผมแจ้งสเปคนี้นะเดี๋ยวดูให้อีกที อ่ะใกล้แล้วเพื่อนเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเสื้อม่วงเขามาเอาไปลายหมดแล้ว อ่ะอีกหนึ่งคันเพื่อนๆคันนี้ที่ผมแจ้งปี 21 คันนี้ยังอยู่นะ 2 ปี 21 นะ ไมล์ 90,000 กับ 300 2.4 High ตัวท็อปสุด เหมือนกับสีขาวเมื่อกี้แต่สีขาวรีบเอาเพื่อนราคาดีมาก อันนี้คือตรรกะของกรรมการผมไม่รู้แกคิดอะไรจากตรงไหนนะ ก็เอาประมาณนี้เลยใครซื้อทันก็ได้ของดีไปเพื่อน อันนี้3ปี น่าจะเป็นปี 21 นะ 539เนี่ยไหมไม่ 82,000 ก็ใครไปเอาถ้าผมแนะนำมันก็มีปี 21ไหมมีอยู่ 499 อยู่ 2 คัน ทันก็เอาไปเลยเพื่อน แคมรี่คันนี้เพิ่งเข้ามาเป็น 2.5 HV ไม่ใช่พรีเมียมนะ ไม่ 60,000 คันนี้รอราคาเลยเพื่อน รถปี 21 เนี่ยคันนี้ รถปี 21 แล้วก็อีกหนึ่งคัน สีขาวอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ราคายังไม่ออกนะ แต่ว่า ไม่110,000นะครับ เป็น 1.0V นะครับ 1.0V ปี 22 รอเลยราคามาแน่ นี่เพื่อนดู พี่ๆเขาจะไปกันหมดแล้ว <laughs> ผมจะขายทันไหม นี่ <laughs> โอ้โห เอาละครับ ใครทันใครได้เลยครับงานนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเพื่อน เพราะรถเรามันเป็นรถต้นน้ำเนาะก็ถ้าเพื่อนๆซื้อไม่ทันตรงนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาที่นู่นแหละครับลานประมูลไม่รู้ว่าเราจะได้ราคาไหน แต่ราคาที่ผมแจ้งไปคือเป็นราคาที่ ไม่มีแวต 7%เสียค่าโอนแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆเอ๋ยคิดเอาว่าคุ้มไม่คุ้ม แล้วสภาพรถเราก็ได้รถที่นะครับ เป็นต้นน้ำเราเลือกก่อนนะครับ ก่อนที่ลานเขาจะเอาไปประมูลนะครับ ซึ่งเอาไปประมูลเรา <coughs> ราคานี้เราไม่ทันเขาแน่นอนเพื่อน เพราะเป็นกลุ่มรถที่มีความต้องการสูงในท้องตลาด ก็เป็นอีกหนึ่ง เซตนะเพื่อนๆนะที่หนึ่งวิดีโอที่ให้เพื่อนๆได้ดูเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับรถหมดสัญญาเช่า โอเค ใครอยากได้คันไหน ทักมาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ